ข่าวของท่านหญิงศรีรัฐที่ผ่านมาก็คงจะพอได้ยินผ่านหูผ่านตาตามสื่อสำนักพิมพ์ต่างประเทศว่าเธอนั้นได้บวชชีอยู่ในบ้านของเธอที่จังหวัดราชบุรีซึ่งสำหรับข่าวนี้ก็พอจะได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วและมาในวันนี้ข่าวล่าสุดจากกลุ่มประชาชนในกลุ่มตลาดหลวงที่ได้ไปเฝ้าสังเกตการที่หน้าบ้านของท่านหญิงศรีรัฐที่จังหวัดราชบุรีก็ได้พบว่าปัจจุบันสำนักชีได้ถูกอัปเกรดให้ดูหรูหราขึ้น และท่านหญิงสีรัตก็ยังคงอยู่ในบ้านของเธอเองและในขณะนี้เธอก็ไม่ได้บวชชีแล้วเธอมีผมที่ยาวขึ้นและยังใช้ชีวิตตามปกติซึ่งเรื่องนี้เป็นแค่การบอกเล่าจากประชาชนทั่วไปแถวนั้นยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอยืนยันชัดเจนเพราะประชาชนหลายฝ่ายต่างก็เฝ้ารอการกลับมาของเธอ เรื่องราวดุดดังเทพนิยายของพระมเหสีไทยและจุดจบเมื่อรันพระมหาวชิราลงกรณ์ได้ทรงหยากขาดกับท่านหญิงสีรัตพระมเหสีคนที่สามในที่สุดเรื่องราวดุดเทพนิยายก็ต้องจบลงอย่างขมขื่นอีกครั้งท่านหญิงสีรัตซึ่งเป็นพระมเหสีอย่างเป็นทางการของพระมหาวชิราลงกรณ์ ซึ่งเป็นรัชทายาทเพียงพระองค์เดียวในราชบัลลังก์ของในหลวงรัชกาลที่9ที่ครองราชมานานกว่าทศวรรษท่านหญิงศรีรัฐถูกปลดออกจากตำแหน่งและหลังจากนั้นไม่นานก็มีรายงานว่าเธออาสาทิจราออกจากราชวงศ์ไทยและกลับไปสู่รากเงาสามัญชนดังเดิมของเธอโดยใช้ชื่อเดิมว่านางสาวศรีรัสุวดีและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ของอนาคตราชินีที่ต้องกระเด็นตกจากบัลลังไปไม่ถึงฝั่งฝันทั้งๆที่ทุกอย่างก็ได้เตรียมพร้อมและปูทางเอาไว้อยู่แล้วการอภิเษกสมรสสองครั้งก่อนหน้านี้ของพระมหาวชิราลรงกร์ก็ต้องมีจุดจบลงอย่างขมขื่นเฉกเช่นเดียวกันและเรื่องที่ไม่คาดฝันและจุดล่มสลายของพระมเหสีคนที่สามก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อได้รับการยืนยันอย่างแน่นอนแล้วว่าพระมหาวชิราลรงก์ ทรงหย่าร้างกับพระมเหสีสีรักและก่อนหน้านี้ก็ได้มีการจับกลุ่มญาติสนิทของเธอซึ่งได้ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตหลายครั้งลุงของเธออดีตนายตำรวจใหญ่พงพัฒน์ฉายาพันธ์ก็ได้ถูกตั้งข้อหารับสินบนในข้อหาขู่กันโชคและลักลอบขนน้ำมันรวมทั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และในขณนะเดียวกันพี่ชายทั้งสามคนของเธอก็ได้ถูกตั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและด้วยเหตุผลนี้เองพระมหาวชิราลงกรจึงขอให้รัฐบาลลบชื่อสกุลอัครพง์ปรีชาออกจากสมาชิกในครอบครัวของเธอถแถลงการที่ออกโดยพระราชวังได้ประกาศว่าท่านหญิงศรีรัฐจะกลับไปบ้านเกิดในจังหวัดราชบุรีเพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบ โดยในหลวงราชการที่9ได้มอบเงินจำนวน200ล้านบาทเพื่อชดเชยการหย่าร้างแต่เรื่องนี้หลายฝ่ายคาดการว่าน่าจะเป็นแค่เพียงตัวเลขเพียงเท่านั้นและเธอก็ถูกพลรกลูกชายคนเดียวของเธอคือพระองค์ทีให้อยู่ในความดูแลของพระมหาวชิรานงกรสิ่งนี้ทำให้พระองค์สามารถรักษาตำแหน่งราชวงศ์ที่สมควรได้รับ พระองค์ทีได้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนท้องถิ่นในเยอรามนีโดยในขณะนั้นได้มีข่าวความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องถึงพระมเหสีคนใหม่ของพระมหาวชิราลงกรซึ่งกำลังรอขึ้นเป็นราชินีองค์ต่อไปการเปลี่ยนตำแหน่งของท่านหญิงสีรัตมีความสำคัญและมีผลโดยตรงต่อการสืบทอดราชวงศ์ที่ใกล้เข้ามาในอนาคตอันใกล มกุฎราชกุมารในขณะนั้นกำลังจะยกระดับพระเมเหสีคนใหม่ของพระองค์ซึ่งกำลังจะกลายเป็นราชินีในอนาคตของประเทศไทยและในตอนนี้พระองค์ก็ได้รับตําแหน่งพระราชินีของปวงชนชาวไทยแล้วและในขณะนั้นพระองค์ท่านยังไม่เป็นที่รู้จักมากนะัก ราชวงศ์ไทยส่วนใหญ่รอดมาได้ในยุคป,ประชาธิปไตยส่วนใหญ่เนื่องจากปัจจัยหลายประการซึ่งยังคงได้รับความนิยมและความคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าในขณะนั้นที่จะไม่ให้มกุฎราชกุมารกลายเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปพร้อมกับพระมเหสีผู้ลึกลับคนใหม่ทำให้หลายฝ่ายภายในราชสำนักไม่สบายพระราชหารรัย การเปลี่ยนแปลงจะส่งผลกระทบต่อการสืบทอดราชวงศ์ในรุ่นต่อไปด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในราชสำนักไทยยังได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตการทางการเมืองในปัจจุบันโดยที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ลับใกล้ชิดระหว่างพระมหาวชิราลงกรกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ชื่นชอบของราชวงศ์และชนชั้นสูงในกองทัพด้วยเหตุนี้เองพระมหาวชิราลงกรจึงไม่เป็นที่โปรดปรานักพระองค์โดดเดี่ยวในตอนนั้นและไม่เคยเห็นการสนับสนุนจากบุคคลที่มีอิทธิพลในวัง หลังการรัฐประหารในวันที่22พฤษภาคมซึ่งกำลังเป็นยุคที่เสื่อมถอยและเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของราชวงศ์กำลังได้ปรากฏขึ้นพระมหาวชิราลงกรณ์จำเป็นที่จะต้องปรองดองกับทหารและชนชั้นสูงและต้องถอยห่างออกจากทักษิณการสร้างสะพานร่วมกับกองทัพนั้นจะทำให้เส้นทางของพระองค์นั้นราบรื่นและการหย่าขาดจากท่านหญิงศีรัต ก็จะช่วยให้พระองค์นั้นราบเรื่องด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากท่านหญิงศีรั์ไม่เคยได้รับการยอมรับจากชนชั้นสูงเนื่องจากอดีตที่น่าสงสัยของเธอชนชั้นสูงของไทยหลายคนได้กล่าวว่าพวกเขาจะไม่กราบสาวบาเพราะนี่คืออดีตของเธอและนี่ก็คือปรากฏการการล้างบางทำความสะอาดวังครั้งยิ่งใหญ่ของพระองค์ ก่อนงานสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยเมื่อพระมหาวชิราลงกรได้รับการสถาปนาแต่งตั้งเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยและได้สถาปนาสุทธิดาติดใจเป็นราชินีพระองค์ได้นั่งแท่นราชินีบนบัลลังก์เป็นพระมเหสีเอกงามสมพระบรมราชินีโดยมีเจ้าคุณพระสินีนาถเป็นสนมเอกพระมเหสีเบอร์สอง เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้มีปรากฏการถอดถอนยศถาบรรดาศักดิ์ของเจ้าคุณพระศิรนีนาถพินลากรยาณีแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นและหลังจากนั้นเพียงไม่ถึงปีเธอก็ได้รับคืนยศถาบรรดาศักดิ์อีกครั้งและได้กลายเป็นผู้ไม่มีมนทินมัวหมองและการกลับมาในครั้งนี้ของเธอก็ทําให้เกิดเสียงวิาพากวิจารณ์และรวมถึงศึกเขย่าบัลังราชินีก็เกิดขึ้นด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าบัลลังก์ราชินีนั้นเริ่มจะสั่นคลอนเพราะในขณะนี้เริ่มมีข่าวลือหนาหูแพร่สะพัดออกมาว่ามีการเขย่าบัลลังก์ราชินีอย่างหนักภายในราชสำนักและสิ่งนี้เองได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับท่านหญิงศีรัต์ซึ่งก่อนหน้าที่เธอจะกระเด็นตกจากบัลลังก์นั้นก็ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดเกเช่นนี้เช่นกัน เมื่อขา่าวบาลังราชินีเริ่มสันคลอนนั้นและเรื่องนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางและมาในวันนี้ก็ได้มีข่าวของท่านหญิงสีรับได้แพรสพัดออกมาอีกครั้งหนึ่งจากกลุ่มตลาดหลวงว่าในขณะนี้พิกัดบ้านของเธอซึ่งอยู่ติดกับบ้านสวนส้มทิพย์รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดราชบุรี ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดเพลงปัจจุบันเป็นสำนักชีซึ่งได้ถูกอัปเกรดให้ดูรหรูหราขึ้นและเธอนั้นยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเหมือนเดิมและในขณะนี้เธอก็ไม่ได้บวชชีแล้วปัจจุบันผมยาวและใช้ชีวิตตามปกติแต่ไม่ได้ออกมาให้ผู้คนได้พบเห็นซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเป็นแค่เพียงการคาดการของประชาชน เพราะยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอที่ชัดเจนของเธอออกมามีเพียงแค่รูปเก่าครั้นสมัยเธอนั้นยังได้บวดชีอยู่ในบ้านพักของเธอ เมื่อเป็นราชินีตกสวรรค์ชีวิตไม่เป็นดังฝันดุดเจ้าหญิงในเทพนิยายเรื่องราวชีวิตที่น่าเศร้าของเธอนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องราวให้พึงระวังกันเอาไว้เมื่อครั้งหนึ่งเคยเป็นที่โปรดปรานเมื่อยามรักน้ำต้มผักที่ว่าขมก็ชมว่าหวานและอะไรก็เกิดขึ้นมาได้และในวันนี้ก็เริ่มมีกลิ่นของศึกเขยา่าบรลังโดยได้ชวยฟุ้งส่งกลิ่นลคลัคลุ้งออกมา